ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนา ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค ที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดหก เจาะหกสาม หกห้า และหกเจ็ด เม็ดเดียวหกสอง ชุดสามตัวตัดเล่น ศูนย์หกสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ